สวัสดีครับผม วันนี้เราจะพามาดูรถไถรุ่น เอ็ม ห้าพัน ครับ เอส ยู นี่ฮะ เป็นรถประกอบญี่ปุ่นทั้งคันครับคันนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันฮะ อะไรจะเป็นตัวเดียวกันกับ หกศูนย์สี่ศูนย์ ที่ขายอยู่ตอนนี้ครับนี่ฮะ แต่ว่าคันนี้จะเป็นรถประกอบ ประกอบในญี่ปุ่น นี่ฮะ ประกอบในญี่ปุ่น ประกอบในญี่ปุ่น คันนี้
คนใต้รถดำไหนนี่เตะ
เครื่องไม่เคยแกะครับคาร์ดไม่เคยตัดครับคันนี้ เครื่องไม่เคยแกะคาร์ดไม่เคยตัด เครื่องไม่เคยแกะคาร์ดไม่เคยตัดนี่ฮะ เครื่องเกียร์ท้ายดีครับคันนี้ เครื่องเกียร์ท้ายดี นี่โอ้ย เป่าๆมาแล้ว ช้างมา เครื่องไม่เคยแกะ คาร์ดไม่เคยตัด เดิมๆครับคันนี้ น้องเปาๆมาช่วยขายนี่ฮะ เลี้ยงช้างด้วยครับผม ช้างชื่อเปาๆ เอกสารเล่มทะเบียนครับหางจะเป็นหางตาช้างแล้วก็ชุดด้านหน้าก็จะเป็นชุดด้านหน้าตาช้างครับใบเต็มครับหาง หางหลังใบเต็มครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะมา รีวิวการใช้งานให้ดูครับเครื่องเกียร์ท้ายดีครับคันนี้ คานหน้า คันนี้ก็จะมี อ่า นี่ฮะจะมีซึมตรง กระบอกยกด้านหน้าครับนี่ฮะกระบอกยกด้านหน้า แล้วก็จะมีซีลนี่ฮะซีลซีล ซีลคอปั๊มฮะจะเป็นโอลิงฮะเดี๋ยวเราจะถอดเปลี่ยนฮะแล้วก็ ตรงนี้เราก็จะถอดถอดเปลี่ยนลูกยางโอลิงฮะนะฮะ คานไม่เคยตัดครับคันนี้นะฮะ คานไม่เคยเกียร์ หางขึ้นเร็วครับปั๊มเดิมทุกอย่างครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะมารีวิว การทำงานให้ดูครับ นี่ฮะ กดเลยไหม หึ